One two three four five action.
ก็สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ จานเซียนนะครับเซียนเจ็ดเก้า Channel นะครับ วันนี้เราก็จะมาตามต่อนะครับ ตามต่อหลักสิบนะครับ ตามต่อสูตรหลักสิบบนนะครับ เพื่อนเป็นเลขบนนะครับ งวดที่แล้วใช้หกสูตรนะครับ เข้าสี่สูตรนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าเราเอามาคัดตัวเด่นไม่ชนนะครับ ชนแต่ไม่ไม่เข้านะครับ วันนี้เราก็จะสำหรับงวดนี้นะครับ สูตรไหนเข้าเราก็จะตามสูตรนั้นไปต่อกันก่อนก่อนนะครับเพื่อนๆสำหรับสูตรเข้าอยู่หลักสิบเข้าอยู่สี่สูตรนะครับเพื่อนๆสูตรที่หนึ่งสูตรที่สามสูตรที่สี่สูตรที่หกนะครับ หลักหน่วยเข้าไปที่สูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสี่นะครับ เราก็จะตามสูตรที่เข้าสูตรไหนเข้าเราก็เอาสูตรนั้นมานะครับ คัดหาตัวเด่นนะครับสำหรับสูตรที่หนึ่งนะครับเพื่อนนำรางวัลที่หนึ่งนะครับ เลขหน้าครั้งหนึ่งครั้งที่สองนะครับ เลขท้ายครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองนะครับ เลขท้ายสามตัวนะครับ เลขหน้าสามตัวนะครับ ก็ตัวนี้ก็แสนนะครับ แสนบวกหมื่นนะครับร้อยสิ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 บนะครับนำมาบวกกันนะครับสองบวกเก้าบวกหนึ่งบวกแปดบวกเจ็ดบวกแปดบวกหนึ่งบวกศูนย์บวกหกบวกหกนะครับ เท่ากับสี่สิบแปดนะครับเพื่อน เท่ากับสี่สิบแปดนำสี่สิบแปดมาบวกกับหกห้านะครับหกห้าส่วนนี้ยังไม่หลุดนะครับ ก็ยังใช้หกห้าอยู่เหมือนเดิม ถ้าหลุดเราก็จะเปลี่ยนเป็นหกหกนะครับสี่แปดบวกหกห้าเท่ากับหนึ่งร้อยสิบสามนะครับหนึ่งร้อยสิบสามนำหนึ่งนะครับ ดึงหนึ่งลงมานะครับ บวกกับพันนะครับ พันก็เลขมันออกสองเก้าเจ็ดสี่หนึ่งหนึ่งนะครับ หลักพันก็จะเป็นเจ็ดนะครับหนึ่งบวกเจ็ดเท่ากับแปดนะครับสามบวกเจ็ดก็เท่ากับศูนย์นะครับ ฉะนั้นหลักสิบของเรานะครับ สูตรที่หนึ่งก็จะได้หนึ่งสามศูนย์แปดนะครับสำหรับสูตรที่หนึ่งนะครับสิบสูตรหนึ่งต่อไปสูตรที่สองนะครับ สูตรที่สองนะครับเพื่อนๆสูตรที่สองสูตรที่สองนำรางวัลที่หนึ่งนะครับสองเก้าเจ็ดสี่หนึ่งหนึ่งนะครับ มาบวกกับหนึ่งนะครับหนึ่งคือเลขคงที่นะครับเพื่อนสองบวกหนึ่งก็เท่ากับสามนะครับเก้าบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์เจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปดสี่บวกหนึ่งเท่ากับห้านะครับหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองนะครับสำหรับสูตรที่สามนะครับสูตรที่สามนี่หนึ่งแล้วมาสามเพื่อนๆจะงงนะครับเพื่อนคือแอดเอาสูตรที่เข้ามานะครับ หลักสิบเข้าที่หนึ่งสามสี่หกนะครับ ก็จะเป็นหนึ่งแล้วก็สามต่อไปก็เป็นสี่ต่อไปก็จะเป็นหกนะครับ ก็จะได้ศูนย์นะครับศูนย์สองสาม ห้า แปดนะครับ สำหรับสูตรนี้นะครับ สิบสูตรสี่นะครับ เดิมนำรางวัลที่หนึ่งมานะครับสองเก้าเจ็ดสี่หนึ่งหนึ่งนะครับ เราก็แสนบวกหมื่นบวกพันก่อนนะครับเท่ากับแปดนะครับ สี่บวกหนึ่ง บวกหนึ่งนะครับก็คือร้อยสิบหน่วยนะครับ สองบวกเก้าบวกเจ็ดเท่ากับแปดนะครับสี่บวกหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับหก ก็ ต่อมาเลขหน้านะครับนำเลขหน้ามานะครับ หนึ่งบวกแปดบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์นะครับเจ็ด บวกแปดบวกเก้าเท่ากับสี่ เลขท้ายสามตัวหนึ่งบวกศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับสอง หกบวกหกบวกสี่เท่ากับหกนะครับ ฉะนั้นสำหรับสูตรสี่นี้คือ เราก็จะได้ หลักสิบ ที่ แปดหก ศูนย์สี่ สองนะครับ สำหรับสูตรนี้สูตรที่สี่ สูตรที่หก สูตรที่หก นะครับเพื่อน ศูนย์นะครับศูนย์บวกสองศูนย์ก็คือ เลขคู่นะครับเลขคู่นะครับศูนย์ก็คือเลขคู่สองศูนย์บวกสอง เท่ากับสองนะครับ สอง บวกเก้าเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกเจ็ดเท่ากับแปด แปดบวกสี่เท่ากับสอง สองบวกหนึ่งเท่ากับสาม สามบวกหนึ่งเท่ากับสี่ เท่ากับสี่นะครับ สูตรที่หกของเรา ได้ไปที่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ แปดนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ แปด หน่วยบน สูตรที่หนึ่งนะครับ สองเก้าเจ็ด สี่หนึ่งหนึ่งรางวัลที่หนึ่งนะครับเลขหน้าครั้งที่หนึ่งเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็จะนำหลักร้อยนะครับ มาบวกกันก่อนนะครับเพื่อน สี่บวกหนึ่งบวกเจ็ด บวกหนึ่งบวกหกนะครับ ได้สิบเก้านะครับได้สิบเก้าต่อไปหลักหลักสิบหนึ่ง บวกแปดบวกแปดบวกศูนย์บวกหกนะครับได้ยี่สิบสาม หนึ่งบวกหนึ่งบวกเก้าบวกหนึ่งบวกสี่เท่ากับสิบหก นำคำตอบที่ได้นะครับของ สามตัวนี้นะครับสามมาบวกกันนะครับสิบเก้าบวกยี่สิบสาม บวก สิบหกเท่ากับห้าสิบแปดนะครับ ห้าสิบแปด หลัก หน่วย สูตรหนึ่งนะครับ ก็จะได้หนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ด แปด เก้าได้ถึงเจ็ดตัวนะครับสำหรับหน่วยสูตรหนึ่งนะครับ ต่อไปหน่วยสูตรที่สองนะครับเพื่อน สูตรสอง นำคำตอบนะครับก็คือคำตอบของสูตรที่หนึ่งนะครับ มาบวกกับหกนะครับ นี่คือจะเป็นสูตรสองนะครับ หนึ่งบวกหกเท่ากับเจ็ด หกนี่คือเลขคงที่นะครับเลขคงที่ สองบวกหกเท่ากับแปด สามบวกหกเท่ากับเก้า ห้าบวกหกเท่ากับหนึ่ง หกบวกหกเท่ากับสอง แปด บวกหกเท่ากับสี่นะครับเก้าบวกหกก็เท่ากับสามนะครับเพื่อนๆในสูตรสี่ นำเลขหน้านะครับเลขหน้าสามตัว ครั้งที่หนึ่งและสองนะครับ มาประกบคู่เข้ากันเหมือนรางวัลที่หนึ่งเลยนะครับเพื่อน ขั้นตอนแรกเราก็ เอาสิบ บวกพันนะครับสิบบวกพัน ก็เท่ากับเก้า หน่วยบวกร้อย เท่ากับหกนะครับเพื่อนๆ สำหรับสองตัวนี้นะครับเก้าและหกเราก็จะทดไว้ก่อนนะครับเพื่อน ทดไว้ก่อน ต่อไปหนึ่ง คูณแปดนะครับหนึ่งคูณแปด แปดนี่ก็คือหลักสิบนะครับหลักแสนแสนคูณสิบ หมื่นคูณหน่วยนะครับ หนึ่งคูณแปดได้แปดนะครับแปด คูณเก้าได้สองนะครับเพื่อน แปดคูณเก้าได้สอง แปดคูณเก้าได้สอง หนึ่งบวกกับอะไรได้เก้า หนึ่งบวกกับอะไรได้เก้าก็คือแปดนะครับหนึ่งบวกแปดได้เก้า แปดบวกกับอะไรได้หกแปดก็คือแปดบวกแปด หนึ่งนี้คือหลักแสนนะครับนี่ก็จะเป็นหลัก หมื่นนะครับของรางวัลที่หนึ่งนะครับเพื่อน เก้ากับหกนี่ก็คือคำตอบขั้นตอนแรกนะครับ ดึงเก้าและหกมานะครับหาตัวอะไรมาบวกกันนะครับเพื่อจะได้คำตอบ ก็คือสรุปแล้วนะครับ หน่วยสูตรที่สี่นะครับ ก็คือได้สอง กับแปดนะครับเพื่อนๆได้สองกับแปด สิบหก กุมภาพันธ์สองห้าหกหกนะครับเพื่อนๆคัดตัวเด่นออกมาแล้วนะครับ สิบได้ไปที่ศูนย์ แปด สอง สามนะครับหน่วยได้ที่แปด สอง สาม หนึ่ง เก้าแอดจะไม่ได้เรียงแบบให้เป็นตามตัวเลขแบบสวยๆนะครับเพราะว่า นี่คือเด่นที่สุดนะครับศูนย์และแปดเด่นที่สุดสำหรับสูตรหลักสิบนะครับแปดและสองเด่นที่สุดสำหรับสูตรหลักหน่วยนะครับเพื่อน ประกบคู่กันนะครับ ได้ไปที่เด่นที่สุดคือตัวที่แอดติดดาวไว้ให้นะครับเพื่อนติดดอกจันไว้ให้นะครับก็คือศูนย์ แปดนะครับศูนย์ สอง แปด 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 สองนะครับนี่คือเด่นที่สุดนะครับ เป็นตัวติดดาวนะครับสำหรับสูตร หลักสิบและหลักหน่วยบนเมื่อมาประกบคู่กันแล้วนะครับ รองลงมาก็จะเป็นศูนย์ สาม ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด หนึ่ง แปด เก้า สอง แปด สอง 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 สาม สอง หนึ่ง สอง เก้า สาม แปด สาม สอง สาม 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 หนึ่ง สาม เก้านะครับเพื่อน ได้เลขยี่สิบคู่นะครับได้เลขยี่สิบคู่ สำหรับงวดนี้นะครับสิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับเลขบนได้ยี่สิบคู่ ยี่สิบคู่ ขอบคุณครับ